สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ มาทักทายตอนเช้านะคะ เอ่อ ตอนนี้เป็นเวลาแปดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีจ้ะ เข้างานมื้อนี้อ่าแปดโมงสี่สิบห้าก็เลยได้มานั่งกินกาแฟ ก่อนสิเข้างานนะจ๊ะเนาะ ถ้าในเข้ากระเป๋าเปิดอ่ะ นี่ก็จะเป็นชุด ประมาณนี้นะจ๊ะเนาะ ชุดเฮ็ดงานมาดามอีสาน เป็นเสื้อยืดธรรมดาแล้วกางเกงดำแล้วก็เป็นรองเท้าอะไรก็ได้ที่เป็นรองเท้าสีดำนะคะ นี่นะจ๊ะ แล้วก็สิมีหมวกให้ เวลาเอาเด็กน้อยไปข้างนอกจั่งซี้ เล่นข้างนอกสิเราต้องมีหมวก แบบ role model เนาะก็แบบใส่หมวกให้เด็กน้อยเบิ่งเป็นตัวอย่างคือนี่หมวกแดง <laughs> ก็สิ ประมาณนี้แหละจ้ะ สิ่งที่ต้องมีก็ต้อง มีแว่นตา เนาะแล้วก็สิต้องรวบผม นี่แหละจ้ะ ถ้าอ่าส่วนแจ็คเก็ตเขาเจ้าก็สิมีแจ็คเก็ตให้ เป็นเสื้อแขนยาวนะจ๊ะเนาะหน้าหนาวเขาหน้าหนาวก็สิเป็นแจ็คเก็ตฟรีให้หนึ่งตัวคนละหนึ่งตัว แล้วก็ ส่วน อ่า ใครอยากได้ อ่าเพิ่มจั่งซี้นะแบบหมายถึงว่าอยากซื้อ ซื้อเพิ่มสิก็ได้ค่ะ เพื่อที่จะต้องบ่ต้องมาซักทุกมื้อจั่งซี้นะ ซักอาทิตย์หนึ่งจั่งซี้ก็ได้ ก็ประมาณนี้อะค่ะ บ่มีหยังหลาย มาให้เบิ่งส่วนอ่า งานที่มาดามอีสานเฮ็ดก็คือมาดามอีสานเฮ็ดอ่า childcare เนาะค่ะเนาะ childcare ก็คือเว้าง่ายง่ายก็คือดูแลเด็กน้อยนั่นล่ะ ดูแลเด็ก ก็เฮ็ดอยู่นี่มาได้ประมาณ ห้าปีกว่าแล้วเนาะจ้ะเนาะ อ่าหม้องเก่าก็ห้าปีละ มาเพิ่งมาอ่าย้ายที่ทำงานใหม่นะคะเนาะ อุ๊ยบรรยากาศ คือดีแท้ข้างนอกอะ คือหม้องนี้แบบบรรยากาศสุดยอดเลยเพราะว่าอยู่อ่า จะอยู่เขาเรียกอะไร อยู่เขาอยู่ติดเขา Hello good morning ก็ประมาณนี้แหละค่ะบ่มีหยังหลาย โอเคนะคะ Have a good day นะคะทุกคน <laughs> ไปแล้ว บ่มีหยังหลายมาทักทายสิค่ะบ๊ายบาย